สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรสวนยางพาราของเรานั่นเองครับ เพราะว่าราคายางพาราดีขึ้นต่อเนื่องล่าสุดทะลุไปที่ เก้าสิบ บาท สูงสุดในรอบ แปดสิบห้า เดือน หรือราวๆ เจ็ด ปีนั่นเองครับ ธรรมนัสคุมเข้มผลักดันขายคาร์บอนเครดิตให้สวนยางเพิ่มรายได้ชาวสวนยางกว่า สองจุดสี่ หมื่นล้านบาทนั่นเองครับ ก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นางสาวอัยรินทร์ พันฤทธิ์ โฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฝ่ายการเมือง เปิดเผยถึงสถานการณ์ราคายางพาราในปัจจุบัน ดีดตัวขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องล่าสุดราคายางที่ซื้อขายผ่านสำนักงานตลาดกลางยางพาราของกยท.พุ่งทะลุไปที่ เก้าสิบ บาทไปแล้ว ซึ่งราคาซื้อขายยางแผ่นรมควันอยู่ที่ เก้าสิบ บาทจุดศูนย์เก้า ต่อกิโลกรัม ถือว่าเป็นราคาสูงสุดในรอบ แปดสิบห้า เดือนหรือ เจ็ด ปี หนึ่ง เดือน โดยปรับสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องและคาดว่าจะยังคงอยู่ในทิศทางแนวโน้มขาขึ้นกันอีกต่อไปจนเปิดกรีดนั่นเองครับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์กำชับสั่งการให้นายณกรณ์ ตะวีรพัฒน์ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยมุ่งดำเนินงานสนับสนุนให้เกิดการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกยางพารานอกเหนือจากการผลิตยางธรรมชาติและผลิตภัณฑ์ไม้ยางพาราโดยสร้างแหล่งรายได้ให้กับเกษตรกรผ่านกระบวนการซื้อขายแลกเปลี่ยนคาร์บอนเครดิตเพื่อที่จะยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้สูงขึ้นควบคู่ไปกับการรับผิดชอบต่อสิ่งสังคมและสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ ถือเป็นฐานการดูดซับก๊าซเรือนกระจกในภาคการเกษตร เพื่อบรรลุเป้าที่รัฐบาลได้กำหนดไว้นั่นเองครับ ตามนโยบายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปีคศสองพันห้าสิบ เพื่อให้ประเทศไทยเป็นผู้นำของอาเซียนในการด้านลดก๊าซก๊าซคาร์บอนไดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศและก็บรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นั่นเองครับ ได้ในปีคศสองหกห้าที่จะมีในอนาคตนั่นเองครับ ยางพาราที่เป็นไม้ยืนต้นที่มีความสามารถช่วยลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้จึงเป็นแนวทางเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรจากการขายคาร์บอนเครดิตในสวนยางโดยหากคำนวณจากพื้นที่สวนยางในประเทศที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยนั้น ทั้งหมดก็ ยี่สิบ ล้านไร่ สามารถช่วยกันเก็บคาร์บอนได้ประมาณ แปดสิบ ล้านตัน โดยใช้สูตรการคำนวณ แอลโลเมตรี ตามที่องค์การบริหารจัดการ ก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชนกำหนด คิดเป็นรายได้จากการขายคาร์บอนเครดิตรวมเป็นมูลค่ากว่า สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท ราคาซื้อขายคาร์บอนเครดิตเฉลี่ยอยู่ที่ สามร้อย บาทต่อตันนั่นเองครับ โฆษกกระทรวงเกษตรได้เปิดเผยมาว่าราคายางที่สูงสุดในประวัติการในรอบ เจ็ด ปี ถือเป็นการขับเคลื่อนแนวทางตามนโยบายของรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี รวมถึงกระทรวงเกษตรและก็สหกรณ์ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลงานในรอบ หก เดือนก็น่าจะพูดได้ให้เกิดเป็นรูปธรรม ภายใต้นโยบายเกษตรกรต้องอยู่ดี สินค้าเกษตรมูลค่าสูง ทรัพยากรเกษตรยั่งยืน และสนับสนุนการมีส่วนร่วมของเกษตรกรและประชาชน ร่วมกันลดก๊าซเรือนกระจกสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีและเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะขับเคลื่อนอันจะนำไป ประเทศไปมุ่งสู่สังคมคาร์บอนที่ต่ำลงนั่นเองครับ นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราก็คือใกล้จะจ่อ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองครับสำหรับราคายางพารานั่นเอง